สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาดูเรื่องของการเดินทางของช้างป่านะครับ การเดินทางของช้างป่าจะแตกต่างกันออกไป ในแต่ละโขลงนะ ซึ่งช้างป่าบางโขลง เขาจะเป็นลักษณะไข่แดง คือพื้นที่บริเวณที่เขาหากิน มันอยู่ตรงกลางแล้วก็มีแหล่งชุมชนล้อมรอบ มีอาณาเขตแล้วการเดินทางได้ไม่ไกลนัก เมื่อเดินไปทางทิศทางใดทางหนึ่ง เมื่อสุดก็จะไปชนกับเขตของชุมชน อันนั้นก็เป็นลักษณะที่จะต้องเดินทางอีกลักษณะหนึ่ง ซึ่งเดินวนไปวนมา แต่สำหรับ บางโขลงซึ่งมีอาณาเขตและบริเวณที่กว้าง แล้วก็ใหญ่กว่าเขาก็จะมีทิศทางการเดินทางที่ไกลกว่า มีวงรอบการหากินที่แตกต่างกันออกไป สำหรับช้างป่าทองผาภูมิ โดยลักษณะของภูมิประเทศเป็นป่าเขา มีที่ราบบ้างมีหน้าผาบ้างเป็นเขาสูงชันบ้างแล้วก็ส่วนใหญ่หลักๆก็คืออยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิอุทยานแห่งชาติไทรโยค อุทยานแห่งชาติเขาแหลม ซึ่งเป็น อาณาเขตและมีพื้นที่บริเวณที่กว้าง หลายแสนไร่ ดังนั้นวงรอบการหากินของเขาก็แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะในช่วงของหน้าฝน ซึ่งมี อาหารอุดมสมบูรณ์อยู่ในผืนป่ามีหน่อไม้มีหญ้ามีเปลือกไม้มีเถาวัลย์ต่างๆมากมาย ดังนั้นทำให้วงรอบการหากินของเขาอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ก็เราย้อนหลังดูสถิติสามปีย้อนหลังก็ในช่วงเดือนนี้เขาก็จะไม่ออกมายังเขตของชุมชน เขาก็จะเข้าไปอยู่อย่างป่าลึก สำหรับ
<laughs> ชุดข้างหลัง
การเดินทางเนี่ยช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่จะต้องเดินทาง ตลอด นะครับตลอดพอๆกับชนเผ่ายิปซีนะ ซึ่งจะต้องเดินทางตลอดเวลาเป็นชนเผ่าที่โดนรังเกียจ นะแล้วก็ต้องเดินทางไปเรื่อยๆอาจจะโดนขับไล่บ้างอะไรบ้างซึ่งมันก็ไม่แตกต่างจากช้างช้างป่าที่ เข้ามาหากินใกล้เฉียดใกล้เข้ามายังเขตของชุมชนนะครับ ในการเดินทางช้างเขาก็จะกำหนดวงรอบ นะครับว่าในแต่ละ ปีแต่ละเดือน ถ้าเป็นในแต่ละเดือนเนี่ยก็มันก็จะเป็นวงรอบ ระยะสั้นแต่ถ้าเป็นรอบของรายปีก็จะเป็นวงรอบระยะยาวระยะใหญ่ขึ้นไปนะ ซึ่งบางครั้ง ทำให้เราเข้าใจผิดนะว่า เป็นช้างคนละโขลงแต่ความจริงแล้วเป็นช้างโขลงเดียวกัน นะที่แยกกันออกไป โขลงไม่ใหญ่มากนัก อาจจะมีประมาณสักสามสิบ สามสิบตัวยี่สิบตัวสามสิบตัว แยกกันออกไปโดยมี ช้างเพศเมียนะเป็น ผู้นำของโขลงแต่ละโขลง แล้วก็มี ช้างวัยรุ่นช้างเด็กๆลูกช้างติดตามไปนะส่วนช้างเพศผู้ก็จะแยกออกไปอยู่ตามลำพังเป็นอิสระ นี่เป็นลักษณะ ของวิถีชีวิตของช้างนะครับซึ่งแตกต่างจากคนตรงที่ว่าคนเนี่ยเราจะอยู่ รวมกันทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าช้างแล้วเขาจะแยกกันออกไปนะช้างเพศผู้ที่โตเต็มวัยพร้อมที่จะผสมพันธุ์ ในเวลาที่ไม่ใช่ช่วงฤดูผสมพันธุ์เขาก็จะแยกออกไปอยู่ตามลำพังต่างหาก แต่พอถึงฤดูกาลที่จะผสมพันธุ์เขาก็จะกลับมายังโขลงก็จะเป็นการรวมโขลงอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการติดตามโขลงช้าง ช่วงที่จะติดตามได้ง่ายที่สุดก็คือช่วงของหน้าแล้ง นะเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยแหล่งน้ำนะเพราะว่าช้างจะต้องดื่มน้ำวันหนึ่งก็สองร้อยลิตรอย่างน้อยนะครับ แต่ละตัวแต่ละวันนะดังนั้นแหล่งน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญทำให้เราสามารถที่จะติดตามเขาได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยมันแหล่งน้ำมีทั่วไปแหล่งอาหารก็มีทั่วไปอุดมสมบูรณ์ในผืนป่าการติดตามก็ค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าจะติดตามกันจริงๆมันก็ไม่ยากนะแต่ก็ต้องไปนอน ค้างคืนในป่า ช้างก็ไปถึงไหนเราก็ตามไปถึงนั่น การทำอย่างนั้นก็เป็นอันตรายนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะดูว่าช้างโขลงนี้เป็น โขลงที่เชื่องมากสำหรับมนุษย์ที่พบเจอแต่ก็ โอกาสที่จะโดนทำร้ายก็สูงนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็คือสัตว์ป่า แต่ถ้าช้างของบางโขลงนะไม่ว่าจะเป็นภูหลวง เป็น แก่งหางแมว อะไรพวกนี้แถวฉะเชิงเทราแถว สลักพระอะไรพวกนี้ มันก็จะแตกต่างกันไปพวกนั้นบางครั้งเนี่ยได้กลิ่นมนุษย์ไม่ได้นะครับพอได้กลิ่นนี้ก็จะตามหาเลย ตามหาแล้วก็ทำร้ายแต่สำหรับช้างโขลงนี้ มีความแตกต่าง ความแตกต่างก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไม่ค่อยได้ไปทำร้ายเขาไม่ค่อยได้กดดันเขา แล้วเขาก็พบเห็นเราบ่อยๆดังนั้น ความคุ้นชินความเคยชินต่างๆความเป็นมิตรมันก็เลยทำให้เขาไม่เครียด ไม่เครียดไม่ดุร้าย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็จะไม่มุ่งตรงเข้ามาทำร้ายเรา ถ้าเจอเต็มที่เขาก็จะมองแล้วก็เดินหนีไป นะเราก็สามารถที่จะเดินตามเขาไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเดินทางบางครั้ง ช้างจะอยู่จุดใดจุดหนึ่งไม่ไม่นานนักนะพอหลังจากที่เขาถ่ายมูลไว้ขี้ไว้เยี่ยวไว้จนมันมีกลิ่น ถึงแม้ป่าที่เขาหากินอยู่มันยังไม่โทรมนักยังมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์เขาก็ต้องเดินทางอยู่ดี นะอันนั้นเป็นลักษณะนิสัยของสัตว์ป่าที่จะต้องเดินทาง เดินทางไปยังจุดใดจุดหนึ่งเดินไปกินไปนะครับ แล้วมันก็เป็นการสร้างอาณาเขตให้กับช้างรุ่นใหม่ๆสร้างอาณาจักรไว้ให้ช้างรุ่นใหม่ๆได้จดจำในสภาพพื้นที่ที่เขาเดินไปเพราะว่าช้างนี่จำแม่นนะครับหลังจากที่เขาได้ผ่านไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะจำได้ตลอดทั้งชีวิต ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมายังผืนป่าแห่งนี้ในช่วงเดือนนี้มีอะไรได้กินบ้างเนี่ยเขาจะจำได้นะครับอันนี้ก็คือวิถีชีวิตอย่างหนึ่งนะที่ เราได้ติดตามแล้วก็บันทึกมานะเพื่อ เป็นการ บอกเล่า กันนะให้ ผู้ที่เข้ามาดูก็ได้ศึกษา พฤติกรรมศึกษาชีวิตของสัตว์ป่า ที่เป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ เขาก็ ความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยก็ มันจะแตกต่างจากคนตรงที่ว่า เขาจะต้องเดินทางตลอดและไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง แต่ที่ที่เขาเคยอยู่แล้วมันก็คือ วงรอบ ที่เขาจะต้องย้อนกลับมา ไม่วันใดวันหนึ่งเขาจะจะต้องย้อนกลับมาแน่ แต่ในขณะที่ ยังมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำมีที่หลบพักนอนเขาก็จะเดินทางไปเรื่อยๆไปยังแหล่งอาหารต่างๆโดยพาบริวาร ในในโขลงนะครับไป ไปหากินยังแหล่งต่างๆแล้วก็แยกกันไปเป็นโขลงเล็กๆเพราะว่าการไปเป็นโขลงใหญ่ๆเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่เนี่ยโทรมเร็ว นอกจากช้างไปแล้วก็ยังมีสัตว์อื่นๆที่ตามมา เพราะว่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่บุกเบิก เป็นสัตว์ที่สร้างวงจรชีวิตเป็นสัตว์ที่สร้างห่วงโซ่อาหาร ให้กับสัตว์ต่างๆอีกมากมาย แม้กระทั่งต้นไม้ต่างๆลูกไม้ต่างๆในเวลาเขากินเขาไปถ่ายไว้ที่อื่นมันก็จะไปเกิดอย่างที่ใหม่ เมล็ดพันธุ์ต่างๆก็ไปเกิดอย่างที่ใหม่อันนี้ก็เป็นวงจรอย่างหนึ่ง สำหรับช้างป่า ก็เป็นชีวิตในช่วงช่วงหนึ่งของเขานะครับ ก็ฝากกันไว้นิดนึงนะสำหรับคลิปนี้ คลิปช้างป่าทองผาภูมิ สวัสดีครับ